ไป วันนี้เฮามาเยียะเมนูง่ายๆ กั๋นพ่องบ่ เมนูตี้ว่าบ่ต้องเตรียมเคียงเตรียมครัวหยังนักอี้นะ แต่ว่าวัตถุดิบนี่มันจะหายากหน้อย มันจะไข่เขียมหน้อยอี้บ่ดาย ไป วันนี้ผมจะปามาแป๋งหื้อกั๋นเนาะ มันก็คือเมนูทอดไข่ แม่นครับ ได้ยินบ่ผิดแน่นอน ทอดไข่ แต่ว่าใส่หยัง ตั๋วอ่อนเนี่ย ตั๋วอ่อนต่อเนี่ย เฮามาเพิ่มโปรตีนหื้อร่างก๋ายอย่าน้อยวันนี้ มา แต่ก่อนอื่นเลยนะ ไปเตรียมเคียงหื้อกั๋นก่อน เคียงมันมีหยังพ่องก็มีหยังนักครับเนาะ ก็จะมีหอมแดง หอมบั่วซอย หยังก็ต๋าอั้นนะ แล้วก็จะมีไข่ไก่อย่างสักสามสี่หน่วย สามสี่แก่น ก็ตึงบอกแล้วนะ มันตึงมีหยังนักครับเนาะ หมอกทอดไข่บ่ดายเนี่ย แล้วก็เฮาจะปรุงรสอย่าน้อยเนาะ เพิ่มรสชาติก็จะใส่ผงปรุงรส ชูรสปอแล้ว คนใดอยากจะใส่น้ำป๋า ซีอิ๊วขาว ใส่ได้เลยเต็มตี้เลยนะ ผมบ่ปอมักเค็มเต้าใด สองอย่างก็ปอละ หลังจากตี้เฮาตี๋ไข่เสร็จเรียบร้อย เฮาก็จะเอาหอมแดงหอมบั่วซอยใส่ลงไป แล้วก็จะเป๋นตั๋วต่อเนาะ ตั๋วต่อนี่ผมนึ่งมาเสร็จเรียบร้อยนะ นาตี้ถ้าคนใดมักเผ็ดนี่นะ อ่อยพริกป่นก็ได้ ก็ลูกโดดก็ได้นะ สักหน้อยนะ มันจะเพิ่มรสชาติมาหน้อย มา หลังจากตี้เฮาเตรียมไข่เจียวของเฮาเสร็จเรียบร้อยนะ กำนี้ก็ไปตั้งกระทะตั้งหม้อขาง เอาหอมเตียมนี่นะลงไปเจียวมันหอมๆ แล้วก็เอาไข่เจียวตี้เฮาสูนละไว้นะลงไปทอดได้เลย บ่ต้องไปฟื้นไปปิ้นมันเตี้ยครับเนาะ นี่เฮาก็ก้อยเต็กก้อยๆ นี่เอาก้อยๆ เน้นเอา แต่ว่าถ้าคนใดมีความสามารถจะฟื้นจะปิ้นก็ได้ บ่เป๋นหยังเนาะ แต่ผมมันยากจะอี้ก็สุกดีละเนาะ ตะกี้ว่าจะฟื้นโซหื้อกำมันพลาดเนาะ ตกละหั้นเบะเนี่ยมันหนาได้กิ๋นซ้ำเนาะ <laughs> ซ้ำบ่เกยเยียะเหีย เนี่ย หมอกอี้ก็สุกได้ตี้เต็มตี้แล้วนี่ เพราะว่าไข่เฮาบ่ได้หนาล้ำเหลือเนี่ย แล้วก็หมูต่อหมูหยังตั้งแต่เฮาก็นึ่งมาเสร็จเรียบร้อย ถ้าไข่เจียวกรอบๆ กับต่ออ่อนเหมาะๆ นี่นะ ว่าเรามันตึงแน่นอนตี้สุดละ คนใดบ่เกยกิ๋นนี่นะ ลองเยียะลองแป๋งผ่อครับเนาะ เมนูนี้